เชิญค่ะเชิญเอาไปคนเลย
มีทั้ง cheat day มีทั้งวันอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าบอกมาว่าจะเจาะเลือด
ฉี่
นะคะก็เอวกี่เซน เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่วัดให้นะ
ขาบวม
ฮะแล้วเอวกี่เบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
เป็นฝูงๆแบบภาวะเป็นฟองนะคะ ค่ะทีนี้ไปบ้างที่มาพร้อมกับโรคไตจากเบาหวาน
ค่ะ จำได้ไหม ไม่เป็นไร อาจจะโอเค
เบาหวานขึ้นตาเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะโรคไตกับโรคตาตอเต่านะคะจะมาพร้อมกันนะคะตัดหน่อยเภสัชไปแจกเลยนะคะ ค่ะ ยาละลายใกล้เคียงก็ได้
ปกติก็อยู่ใน 140
ปกติก็ได้เพราะอันนี้
เลือดก่อนนะคะเจาะเลือดตรวจเราตรวจนะยาสมุนไพร
ประจำศูนย์เบาหวานโรงพยาบาลตากสินค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ
ของงานและกล่าวเปิดงานวันเบาหวานโลก 2567 ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินนะคะ แล้วก็รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นะคะ แล้วก็รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะคะรวมทั้งตัวแทนจากฝ่ายการพยาบาลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนะคะ ก็กิจกรรม
หัวหน้าหน่วยงานอายุรกรรมนะคะ ท่าน ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลนะคะ โครงการนะคะแล้วก็ผู้จัดงานแล้วก็ผู้เป็นวิทยากรแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ ก็วินิจฉัยช้าวินิจฉัยช้าก็เกิดภาวะแทรกซ้อน ซึ่งอันนั้นก็จะทำให้สงสัยจะเป็นเบาหวาน ให้เข้าสู่กระบวนการคัดกรองอย่างรวดเร็วนะคะถ้าเรารู้ตั้งแต่ต้นรู้เนิ่นๆนะคะเราจะได้ดูแลตนเองได้ถูกต้องนะคะเราให้รับรู้ด้วยว่าเบาหวานไม่ใช่เรื่องน่ากลัวถ้าเรารู้เร็วรักษาเร็วนะคะแล้วก็สามารถดูแลตนเองโรงพยาบาลตากสินในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลตาก
เชิญทุกท่านกดไลค์ค่ะ ในการดูแลตนเองค่ะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกับในผู้เป็นเบาหวานนะคะ ซึ่งโครงการนี้เราทำผ่านแอปพลิเคชัน LINE OA ค่ะ ให้ผู้เป็นเบาหวานที่เข้าร่วมในโครงการนะคะ ท่านที่สองนะคะ คุณสอยดาวศักดิ์บริบูรณ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็เจ้าหน้าที่เราเลยนะคะ ทุกท่านได้รับใบประกาศแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่ของเราค่ะ สมาร์ทวอทช์ค่ะ น้อยนะคะเกี่ยวกับโรคเบาหวาน
คัดกรองความเสี่ยงโรคเบาหวานนะคะ โดยใช้เป็น Thai Diabetes Risk Score นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการประเมินความพึงพอใจ กับกิจกรรมของงานในวันนี้นะคะ
เราได้ฟังความรู้จากแพทย์ ของเรานะคะก็จะมาเข้าถามแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็น summary ความรู้ของเขาวันนี้ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มาเข้าร่วมงานในวันนี้นะคะ ดิฉันแพทย์หญิงสวัสดีค่ะ
เวลาเราเล่นเราก็จะจับคำถามมาแล้วก็ให้
ดิฉันแพทย์หญิงชัชชาติแก้วกระแสกิจนะคะ
และความเป็นอยู่ที่ดีแบบองค์รวมนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครได้เจอ ความอยู่ที่ดีแบบองค์รวมนะคะ ก็คือเราพูดถึงยังไงบ้างคะ
ลองทดสอบทดสอบ
เพลียค่ะไม่มีแรง มีความรู้สึกที่ต้องเกิดกับทุกคนแน่นอนขอบพระคุณคุณพี่มากค่ะ มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้
ที่รู้นะคะว่าเป็นเบาหวานที่คุณหมอบอกมีความตกใจมาก
ตกใจ
และเราก็คิดว่า เอ๊ะ อยู่ดีๆทำไมเป็นเบาหวานได้
ฉันดูแลตัวเองอยู่เป็นเบาหวานแล้วใครๆก็เป็นแบบนี้ค่ะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้รู้สึกคนเดียวนะใครๆก็กังวลใจใครๆก็มีความกลัวนะคะว่าเนี่ยฉันไม่ได้เป็นแผลนะฉันไม่ได้เป็นเท้าเบาหวานฉันไม่ใช่เป็นเบาหวานเก่านะแล้วถ้าเกิดจะต้องโดนฉีดยาด้วยจะไหวได้ยังไงนะคะกลัวเป็นอะไรกลัวอะไรอีกกลัวโรคหัวใจใช่ไหมคะไม่มีวันงานโรคหัวใจเลยดังนั้นเป็นเบาหวานแล้วใครๆก็เป็นแบบนี้ค่ะเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้รู้สึกคนเดียวนะใครๆก็กังวลใจใครๆก็มีความกลัวนะคะ แชร์หน่อยค่ะ
ก็ถือว่าเป็น
ดีมากนี่
ผลไม้เพื่อสุขภาพ
เป็นรางวัลที่หนึ่งของเรานะคะก็คือรู้แล้วว่าอยู่กับเบาหวานอย่างเป็นสุขอย่างไรนะคะ
อันนี้ต้องเลี่ยงมั้งเนี่ย อันไหนต้องเลี่ยง
ควบคุมอาหารใช่ค่ะ ออกกำลังกายกินยาครบถ้วนเยี่ยมยอดมากเลยค่ะสุขใจนะคะยอมรับในการเป็นเบาหวานเบาหวานทำให้ฉันรักษา